สวัสดีครับมาพบกับผมนะช่างเอสแอร์บ้านนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนมาดู การรัดเพลาขับให้แน่นนะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนลูกยางเพลาขับหรืออาจจะระบีเสร็จเราใส่ลูกยางไปนะครับโดยใช้อุปกรณ์ พิเศษนะครับในการ ดึง เข็มขัดรัดนะครับและเป็น ดึงให้ตึงแล้วตัดในตัวนะครับตัวนี้ครับตัวที่อยู่ในมือผมนี่ครับ จะใช้เขาเรียก ผมเลือกเหล็กรัดเพลาหรืออุปกรณ์พิเศษนะครับ จะ มารัดปลอกรัดเพลานะครับเราก็จะมีอุปกรณ์รัดนะครับ เป็นเครื่องมือพิเศษนะครับ ตัวนี้นะครับวิธีการใช้นะฮะ เราก็จะแย่เข้าไปในร่องนี้ครับเห็นไหมครับ จะมีร่องอยู่นะครับแย่เข้าไปนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ แย่เสร็จนะครับ ตัวหมุนมันก็จะมีนี่ครับ จะเป็นร่องอยู่นะครับเราก็แย่ให้มันตรงกันนะครับ แย่ให้ตรงนะครับ นี่ไม่ถึงนะครับเดี๋ยวเอาใหม่นะครับ แย่มาแล้วก็นี่ครับ ปึ๊บมันจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ เราก็ แย่ตรงนี้ให้ เข็มขัดรัดเราเข้าร่องนี้นะครับ บางทีเรา ใช้คีมหมุนบางทีไม่แน่นนะครับเข้าไป อยู่ในร่องนะครับ ไม่ตรง พออยู่ในร่องเสร็จ นี่นะครับ หมุนนะครับเราก็หมุนเลยนะครับเวลาเราได้นะครับเดี๋ยวผมทำเลยนะครับ ดูเลยนะครับ เข็มขัดรัดนะครับ ไปเลยนะครับ จัดระเบียบให้ดีๆนะครับ รีดเข็มขัดรัดนะครับ ให้แน่นเลยนะครับ จัดระเบียบดูระเบียบดีๆนะครับ ช่องไฟ โอเค หลุด หัวนี้เราก็แย่นะครับ ไปนะครับแย่ครับแย่เข้าไปเลยนะครับ แย่ครับ นี้ สอดอุปกรณ์ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ ช่องว่างนะครับให้ เข็มขัดรัดเข้าไปในตรงกลางนะครับ พอเข้าแล้ว สอดเอลเลนตัวนี้เข้าไปนะครับ เป็นตัวหมุนให้เรานะครับ ทีนี้เราก็หมุนเลยนะครับ หมุนเลยนะครับหมุนเข้าไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ หมุนเข้าไปเลยนะครับ หมุนเข้าไปเลยนะครับหมุน ปลายมันจะไปยันอยู่กับตัวนี้นะครับ แล้วก็หมุนเข้าไปเลยนะครับ จนตึงจนแน่นนะครับจัดระเบียบดูครับ เอาเพลาจับ ระวังตัวนี้หลุดนะครับฝั่งนี้ หมุนเข้าไปครับ หมุนไปเลยนะครับ เอาให้แน่นเลยนะครับ แน่นตึงมือนะครับ พอแน่นหักไป45 องศานะครับ ประมาณนี้ครับ45 องศานะครับ อยู่ประมาณนี้กดตัดเลยนะครับ ได้เหลือประมาณเท่านี้ให้เรานะครับ ดึงเอาให้แน่นเลยนะครับ พับเสร็จเราก็ตอกเลยนะครับ แค่นี้ครับ ก่อนตัวนี้ช่วยได้เยอะนะครับ